นี่นะเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะตัดคลิปไปเรื่อยๆ
เอาแอมก่อนดีกว่า
นะ
เดี๋ยวได้วนกลับไปวนกลับมามัน เยอะ
มาดูแอมนะมาดูแอมนะ
ถ่ายไปทีเดียวเลยครับ
แอมพวกนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า100ไฟ110นะทุกตัว
ไฟ110ส่วนมากเป็นไฟ110ไฟ200บางทีมันได้มาแต่นานๆที
นานๆที
ครับแต่ถ้าจำไว้มาร้านผมเป็นไฟ110กันหมดเลย
110ก่อนก็คือใช้หม้อแปลงนะแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยหม้อแปลงเยอะแล้วเนาะ
ครับ ครับผมว่าแปลงเยอะ
คนเข้าใจหมดแล้วไม่มีปัญหาหรอก
แต่ส่วนมากลูกค้าที่เล่นก็เล่น110กันเยอะนะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเสียงมัน original ไง
ใช่
มัน
110คือมัน
ไฟไม่แรงเกิน เสียงมันกำลังนวลๆอ่ะ
ตัวนี้เป็น Yamaha A1
นี่
ที่ว่าซื้อใหม่ตัวละ150,000นั่นแหละ
อันนี้ดูแอมนะ 150,000เลยเหรอ
ใช่ของใหม่ราคาเปิดในร้านตัว
โอ้โห DTS เป็น receiver นะ
ละ150,000ที่ขายในบ้านเรา
อันนี้2ตัวรุ่นเดียวกัน
มี2ตัวรุ่นเดียวกันแต่ตัวบนขายไปแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วข้างบนขายแล้วตัวล่างยังไม่ขาย
ครับ ครับผม ตัวล่างยังอยู่เพิ่งมาเข้ามาเมื่อวาน
เหรอ
ครับส่งลูกค้าไป
ราคาเท่ากันไหมตัวบนตัวล่าง
เท่ากันอันนี้ตัวละ25,000รวมส่ง
เท่ากัน 25,000 โอ้โหนี่
ครับผมไฟ 110น้ำหนักข้าง ไม่ใช่ข้างตัวละเกือบ30โลประมาณ20กว่าโล และอีกอย่างคือรุ่นดีของตัวนี้นะฮะ Yamaha A1 เนี่ยคือ เวลาดูหนังฟังเพลงเขาจะเพราะกว่า AVR ปกติคือ แผงเขาอ่ะเขาจะมีแผงฝั่งหนึ่งที่เป็นเวลาระบบดูหนังจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วพอฟังเพลงปุ๊บจะข้ามมาอีกแผงฝั่งหนึ่ง
ข้ามอีกบอร์ดหนึ่ง
ใช่มันจะเป็น2แผงในตัวเดียวมันจะทำให้เสียงละเอียด
เราต้องสวิตช์ไหม
อะไรฮะ
เราต้องสวิตช์แผงไหมหรือว่ามัน auto
อ๋อไม่เราเซตในนี้เลย
เลยมันจะ auto เลย
ไม่เวลาเราฟังเพลงอ่ะคือเราจะมาเซตในเนี่ยเมนูเขาอีกทีนึง
อ๋อเราสวิตช์ตรงนี้ได้นะมันมีสวิตช์ให้ตรงนี้
ครับผมใช่ มีให้เราเลือกระบบ
เนาะให้เราเลือกระบบถ้าฟังเพลงเลือกฟังเพลงมันจะย้ายบอร์ดให้เลยแต่ถ้าดูหนังปุ๊บเราเลือกไปที่
ใช่ ใช่
movie หรืออะไรเงี้ยระบบดูหนัง
ใช่ครับ อยู่ที่เราเลือกเลยอันนี้เสียงดีเสียงดีจริงผมใช้อยู่อันนี้ผมใช้อยู่ตัวหนึ่งที่บ้าน
นี่นะ ข้างล่างไม่เกี่ยวข้างล่างคนละรุ่น
อ๋อข้างล่างไม่แพงข้างล่าง AVR AVX 2000 ของ Yamaha
เหมือนกัน
เป็นข้างไม้เหมือนกันอันนี้ 7,500 รวมส่ง
ถูกกว่าแต่ข้างบนเท่าไหร่นะ
ถูกกว่า 25,000
25,000
ครับผม
โหนี่เท่ากับนี่3ตัวเนี่ย แต่ดูแล้วดูพื้นๆแล้วใกล้เคียงกันเนาะ
<laughs> ต่าง ใกล้เคียงกันครับแต่ต่างที่รุ่น
แต่ระบบภายใน
กับระบบภายในระบบเสียงพวกนี้
เนาะ
คือพวกนี้อยู่ที่ความพึงพอใจว่าเราฟังเราชอบไหม
นี่นะก็มีคนเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
มี
ตอนนี้ยังเหลือนะเอาไปแล้วตัวหนึ่งยังเหลือ
เหลือตัวหนึ่งอันนี้นานๆได้มาทีปีหนึ่งได้มาไม่ถึง4ตัวขายไปเยอะอยู่
โอ้
ขายได้เรื่อยๆแล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นเครื่องเล่น
มีเครื่องเล่นเครื่องเล่น
CD ของ Sony
ฟังเพลงมาเถอะเนาะ
ครับผม
เลือกเพลงแค่นั้นเองดูหนังไม่ได้
เป็นไฟ 110 ดูเนี่ยดูหนังไม่ได้รุ่นนี้
เนาะ ดูหนังได้ ไม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ฟังเพลงอย่างเดียว
เป็นเครื่องเล่น CD เดียว
ไม่ใช่ DVD
อันนี้ตัว 1,200 รวมส่ง
1,200
ครับ
โอ้โหของโซนี่นะ
อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อย แล้วก็ต่อมาเป็นเทปของ
คาสเซ็ตด้วย
คาสเซ็ตของ
วิกเตอร์
Victor อันนี้เป็นสองฝั่งนะฮะเป็นเทปสองหน้า
อันนี้ใช้ได้คู่ใช้ได้คู่เลยนะ
ใช้ได้คู่เลย
คาสเซ็ตนะ
ใช้งานปกติ ตัวนี้ 3,000 รวมส่ง
นี่นะฮะ
ไฟ 110ใช้งานปกติเลยแล้วก็มี TEAC TEAC ก็ใช้งานปกติแต่เป็นฝั่งเดียวนะฮะ
ฝั่งเดียว อันนี้มันอัดได้ด้วยเนี่ย record
ครับผมตัวนี้อัดได้
นะ เทปคู่นะฮะ
อันนี้ตัว 2,500 รวมส่ง ใช้ปกติเลย นี่ต่อมาเดี๋ยวพามาดูDVD
อันนี้
กับ CD ของ Sony หน้าสไลด์ดูหนังได้ฟังเพลงได้
นี่ดูหนังได้โอ้โหนี่สไลด์ออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอสไลด์ให้เราเลือกปรับได้
นี่ นะฮะดู DVD นะ
แผ่น
ดูหนังฟังเพลงได้หมดตรงนี้ถ้าเกิดมี DVD เนี่ยนะดูหนังฟังเพลงได้
ครับ เวลาแผ่นออกมาแผ่นเข้า
โอ้โหเนียนนิ่มนะ
นิ่มนิ่มนิ่มตัวนี้อ่านดี
เนียนดีนะ
ตัวใหญ่สภาพโดยรวมสวยตัวนี้สวย เป็นไฟ110ครับ อันนี้ ตัวละ 5,900 รวมส่ง
นี่ 5,900 รวมส่งฟังเพลงก็ได้
ครับไฟ 100ครับผม ต่อมาเป็น AVR ของ
ยามาฮ่า
Yamaha AX 450 ไฟ110 ตัวนี้เป็นระบบ5.1 แต่ว่าเวลาฟังเพลงมันจะมีคู่ AB ให้ 2 ตัว ตัวละ 4,000 รวมส่งใช้งานปกติเลย ไม่แพงมีหลายเกรด
นี่เนาะ
อันนี้ 4,000 บาทรวมส่งใช้งานปกติเลยครับผม
นี่นะ นี่นะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย
ครับผม
เป็น receiver เนาะ
ครับ
DTS ด้วยนะระบบเสียงเป็นเท่าไหร่
อัน
5.1 ไม่ถึง
5.1 5.1ไม่ถึง7
7 นะ 5 อยู่นี่อันนี้ THX เลยนะฮะมาร้านตัวนี้
balance
อันนี้
ตัวใหญ่
กี่จุดหนึ่งเนี่ย
อันนี้ 7ครับ
อันนี้ 7 นะ 7 เลยนะ
7.1ครับ
โหนี่มาร้าน
7.1
โอ้โหนี่ข้างหน้า อันนี้เป็น power นะไม่ใช่เครื่องเล่น CD นะ
อันนี้เป็น power amp ตัวนี้ก็
มา
power amp เหมือนกัน
ถ้าเกิดเราจะดูหนังต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะต้องเพิ่มตัวนี้หรือว่ามีเครื่องเล่นอยู่แล้วก็เอาตัวนี้ไปขยายพอ
ใช่ หรือบางคนเขาจะต่อจากทีวีโดยตรงมาอยู่แล้ว
HDMI นี่นะ
เนี่ย อันนี้ก็เป็น HDMI รุ่นใหม่
โอ้มีต่อ HDMI ช่อง HDMI ด้วยนะ
นี่ หน้าสวย
แสดงว่าตัวนี้เอาทีวีมาเข้าได้เลย
ไฟ เข้าได้เลยครับ
ถ้าทีวีมี HDMI เอาทีวีมาเข้านี่ดูทีวีก็ 7.1 ไปเลย
ใช้ได้เลยใช่ ตัวนี้มี
แต่เป็นเทียมเนาะ 7.1 จากทีวีน่าจะเทียมแหละ
เทียมเสียงถ้าถามเสียงจริงๆ มันสู้ระบบที่เป็นพวก DVD พวกแผ่นไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นแผ่นไม่ได้แผ่นที่ทำมา
ครับ
7.1 เนาะ
ครับ สู้พวกระบบแผ่นไม่ได้อยู่แล้วพวกนี้
นี่ มาร้านนะอันนี้
ไฟ 100ตัวนี้อยู่
ละ
8,500 รวมส่ง
8,000 โอ้ 8,000 เองนะ
ไม่แพง
บางทีถูกกว่าลำโพงอีกนะ
ใช่ เพราะแล้วแต่รุ่นพวกนี้ผมขายอยู่ที่รุ่นหมดเลย เสียงดีนะลอง อย่างตัวนี้ก็เนี่ยของ Denon A1 ตัวนี้ซื้อใหม่
แต่ละตัวสภาพดีหมดเลยเนาะสภาพแผ่นไม่เสียหายอะไรเลย
ครับ Denon A1 ตัวนี้ซื้อใหม่เกือบ 200,000 นะ
โอ้โหนี่
ของใหม่เกือบ 200,000 นะรุ่นนะ
ฮะ
แต่ตัวนี้สภาพโดยรวมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมเอาแค่ 18,000 รวมส่งพอ
นี่ไม่สวยเนี่ย <laughs> นี่ขนาดไม่สวยนะนี่เขาว่าเขาไม่ของเขาไม่สวยนะอันนี้ยังใช้ได้เลยเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ย
ครับ ไอ้ตัวนี้ต้องกดข้างล่าง
กดเด้ง อ๋อกดข้างล่าง
ใช่มันไม่ได้เป็นตัวล็อกเหมือน
อ๋อไม่ได้เป็นตัวล็อกเด้งนั้นนะ
ครับเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันต้องกดข้างล่างเนี่ยกดข้างบนไม่เด้งเราต้องกดข้างล่างลงมา
มันเป็นของมันอยู่แล้วอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามันเสียเราก็ชินกับการกดเด้งเนาะ
ไม่ใช่ว่ามัน ครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหญ่
นี่นะ
7.1 เหมือนกัน
10,000 กว่าบาทเอง
ครับ
โอ้โห ตัวล่างอีกตัวหนึ่งตัวเดียวกันป่ะ
ตัวล่างคนละตัวตัวล่างเป็น อันนี้ไม่ได้เสียไฟไว้ เนี่ยตัวล่างก็เป็น AVR รุ่นAVC 300G ของ Denon 7.1 ข้างไม้ อันนี้ตัวหนึ่ง 7,500 รวมส่ง
7,500
ครับ
นี่ นะ
สภาพโดยรวมก็สวย อันนี้สภาพสวยอยู่
พวกนี้ใช้ได้
ใช้ได้ปกติเลย พวกนี้ใช้ได้ปกติเลย
นะ
ผม test ปกติแล้วฮะ
เทปปกติแล้ว
ครับ
นี่นะคือถ้าไม่มั่นใจมาลองฟังได้เลย
ครับผมลองมาฟังหน้าร้านได้เลย
มาลองดูได้เลย นะแล้วแถวนี้นี่
อย่างตัวเครื่องพวกนี้คือซื้อไปอ่ะผมรับประกันตัวเครื่องฟรี1 เดือน มีปัญหาอะไรกลับมาได้เลย เปลี่ยนตัวอื่นได้
อ๋อ 1 เดือนฟรี
ครับ แต่พอใช้ไปสมมติใช้ไป2-3
ไม่
ปี หรือว่า4-5 ปีมีปัญหามา เอากลับมาหาผมได้พวกนั้น
ซ่อมได้
มีค่า service นิดหน่อยแค่นั้นเอง
อ๋อคุณจะดูแลให้
ครับ
ก็คือซ่อมให้อาจจะมีค่าเปลี่ยน ตัวอะไรที่มันไหม้ที่นั่นนิดๆหน่อย
ครับ ยกเว้นแบบ
ปี 2 ปีได้แต่ 1 เดือนเนี่ยไปใช้1
ถ้าเดือน
เดือนเนี่ยมาเปลี่ยนเลย
ใช่เปลี่ยนเลยได้
ยกตัวใหม่ให้เลย
ยกตัวใหม่ให้เลยก็ได้
ถ้ามีรุ่นเดียวกัน
ยกตัวใหม่ไปเลย
แต่ถ้าไม่มีรุ่นเดียวกันคุณเลือกรุ่นก็มาเทียบราคากัน
หรือว่าไม่อยากเปลี่ยนรุ่นอยากได้รุ่นนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง
คือซื้อมาเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลย
ครับ
สมมุติว่า ซื้อมา 7,000 อันนี้เท่าไหร่นะ 7,000 7,500
สมมติ 75
7,500 ซื้อไปปุ๊บ เฮ้ยมีปัญหา เอามาเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้ได้ก็คิดตีราคาให้
เปลี่ยนได้
7,500 เลย
แล้วก็เปลี่ยนเพิ่มเอา
แล้วก็ถ้าเกิดเครื่องนี้มาสมมติเครื่องนี้เท่าไหร่นี่
18,000
18,000 คุณก็บวกราคาไปแต่ถ้าเกิดเขาเอารุ่นไหนนะรุ่นไหนที่มัน10,000 กว่าบาท
ถ้าสมมติเนี่ยเอาราคาตัวเท่ากันเนี่ยตัวนี้ 7,500 ก็ยกไปเลย
ยกไปเลย
ใช่ หรือว่า
ตัวนี้แต่ต้องเสียนะไม่ใช่เบื่อนะ
ถ้า ใช่ ภายใน1 เดือนแต่ถ้าอย่างพวกเนี้ยคือ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อไปอย่างตัวเนี้ยเสียแล้วไม่อยากเปลี่ยน เนี่ย เอาตัวอื่นไปใช้ก่อนแล้วรอเอาตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ไม่คือไม่อยากเปลี่ยน เอามาแล้วคุณดูให้ซ่อมแก้ให้
ใช่แล้วเอาตัวอื่นไปใช้ก่อนแล้ว
เอาไปใช้ก่อน
พอตัวนี้เสร็จกลับมาเอาตัวนี้ไปใช้อีกทีหนึ่งครับ
ค่อยเอาตัวนี้กลับไปเอาคุณมีตัวอื่นให้สำรองอีก
ใช่ ครับ
เหมือนรถสำรองใช้เลยนะ <laughs> แม่ทำเป็นประกันบริษัทประกันเลยนะ
<laughs>
<laughs> มีรถสำรองให้ใช้ต่ออันนี้อันเดียวนี้
ออนเทียว
ตอนนี้เราแถวนี้ยังเนาะแถวนี้ยังวะแถวนี้เอายังวะเนี่ย
แถวนี้ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ววิกเตอร์ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว อันนี้ก็ไปแล้ว
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้ขายแล้ว
อันนี้ขายแล้ว
<laughs>
ขายแล้วไม่บอกราคาแล้วกันนะ
ครับ
เนาะ
ต่อมาจะมีนี่ซีดีของ Balance ของไฟ110 ตัวนี้จะเป็นหัวอ่าน ไวเนียลมั้งถ้าจำไม่ผิด ไวเนียลหรือไวเนียมนี่แหละ
อืม
มันจะเป็นหัวลูกเหวี่ยงเสียงดีนะ
เป็น DVD เนาะ
ครับไม่ตัวนี้เป็น CD
CD อ๋อฟังเพลงอย่างเดียว
ครับผมตัวนี้เสียงดีนะ ตัวนี้เอา 3,000 รวมส่ง
3,000
ครับ แล้วก็ต่อมานี่รุ่นนี้
เอาไปอ่านแผ่นไม่ได้เนี่ยไม่เอามาคืนเลยใช่ไหม
ครับผมพวกนี้ ถ้าเป็น DVD เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็น CD อ่ะ ที่ซื้อจากร้านผมอ่ะ
อ่า
พวกเนี้ย ซื้อไปมีปัญหาเอากลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ หรือว่าถ้าไม่อยากเปลี่ยนตัวใหม่รอประมาณ
เดี๋ยวดู
3-4 วันใช้ได้ปกติครับผม
เดี๋ยวดูให้ เนาะ
ผมรับประกันสินค้าเลยพวกนี้ ตัวนี้เป็น Sony เนี่ย CD D
5501
5501 ES ตัวนี้ซื้อใหม่ 160,000 เยน ราคากลางอยู่ในเว็บที่เห็นในไทยไม่เห็นขายนะ แต่เห็นขายต่างประเทศราคาแบบมือสองก็อยู่ช่วงประมาณ 15,000 ถึง 20,000
อืม
ตัวนี้ผมเอา 7,500 รวมส่งพอ
อืมเนี่ยตัวเล่นนะ
ครับ
ดิส อันนี้ฟังเพลงนะซีดีนะ
CD โอ้ตัวนี้หัวอ่านดีมากเนี่ย ปกติ CD น้ำหนักไม่เยอะ อันนี้น้ำหนักหลายหลายโลอยู่เกือบ 7-8 โลอยู่
บางที สัญญาณเสียงนะมันอยู่ที่หัวอ่านด้วยนะ
ครับ อยู่ที่สัญญาณเสียงกับหัวอ่านครับตัวนี้
ใช่ใช่บางทีหัวอ่านดีๆสัญญาณเสียงดีมากเลยนะ
ครับ
ไป เอ๊ะอันนี้มันมี power ในตัวป่ะเนี่ย
ไม่มีไม่มี อันนี้เป็น CD ใบ
อันนี้เป็นใบนะ ใบแต่ทำไมโอ้โหตัวมันใหญ่เหลือเกินนะ
โอ้
โอ้โห <laughs> บอด
อันนี้คือเอาง่ายๆ
นะ
คือมันเป็นงาน high-end ของ Sony
ระบบนะ
ใช่ เป็นพวกระบบ high-end พวกเนี้ย
เนี่ยถ้าคุณลองฟังเสียงแล้วคุณจะรู้เลยนะ
ราคามันก็จะสูง
มันไม่ใช่แบบว่าเอาแบบแบรนด์ของจีนนะตัวเล็กบางๆมาอ่านนะ
เนี่ยก็มีให้เลือก อันนี้1,000 กว่าบาทอ่ะ1,200อันนี้ 7,500
พันกว่าบาท ลองมาฟังเสียงได้ <laughs> แล้วจะรู้
ใช่ แล้วก็มันก็มีหลายหลายแบบตัว3-4 พัน 4-5 พันก็มีแต่ตอนนี้ของมันหมด
อ่า
อย่างอันนี้มันเพิ่งเข้ามา
นี่อันนี้เข้ามาตอนนี้มีแค่นี้ประมาณนี้เนี่ยมันถึงหมดเร็วไงเพราะว่ามีประมาณด้วยปริมาณลำโพงมันเยอะกว่าเนาะ
ปริมาณลำโพงเยอะกว่า
แม่น
ลำโพงก็มีหลายตัวให้เลือก แต่ลำโพงก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตัวที่เราอยากได้เสมอไป เพราะอย่างเมื่อกี้มานาก็เห็นไหมออกไปเรื่อย
อ่าใช่ใช่ใช่ผมมาปุ๊บเขาบอกว่าวันนี้ของเข้าวันแรกหมดก่อนเลยไปปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับนะ
ๆครับ ใช่
นะไปฟังฝั่งไหนมั่งทางไหน นี่อีกนี่อะไรมันเนี่ย
อ๋อนี่อันนี้มีอยู่
นี่กองอยู่เลยเนี่ย
อันนี้เพิ่งเข้ามา อเมริกาดอนขายแล้ว
นี่ยามาฮ่านะ
ตัวกลางขายแล้วนะ
โอ้โหฮามาการดอนเหรอ
อเมริกาดอน
โอ้โห
ฮาร์มากาดอน แล้วก็ตัวบนของ Yamaha AVR ตัวนี้
ที่ ขายที่เป็นนี่ลองอย่าง <laughs> ฮามาการดอนเนี่ย
ลองนะฮะ
เหรอ นี่เขาลองให้ทุกตัวนะจริงๆนะบางตัว โอ้โหนี่วันๆก็ลองเสียงกันอื้อเลยนะ
ตัวนี้
อึ๊บ
เป็นระบบ
เอาใส่ออกกัน
7.1 ตัวนี้ ยามาฮ่าตัวนี้
นี่ รีซิฟเวอร์นะ 7.1
ชื่อรุ่น AX 761 ไฟ110ตัวนี้อยู่ 5,500 รวมส่ง
5,500
แล้วก็อันนี้ขายไปแล้วของอเมริกาดอน
ขายไปแล้วเราไม่ถามราคานะแต่ถ้ามาอีกบอกนะ
ครับผมมาอีกบอกมาอีกบอก
<laughs> นะใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้
ครับ
นะคุยกันได้เลยบอกไว้ก่อนเพราะว่า
อย่างอันนี้ของ Balance ลำโพงต่อได้2คู่4ตัว
นี่
เนี่ยช่องสัญญาณก็ปกติไฟ 100เป็น
นะ
integrate นะฮะอันนี้ไม่ใช่ AVR integrate amp
ฟังเพลงอย่างเดียว
ฟังเพลงอย่างเดียวตัวนี้เอา 5,500 รวมส่งเท่ากับตัวล่างเลยเป็น integrate ฟังเพลงอย่างเดียว ใช้งานปกติลอง test แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อมาพามาดูฝั่งนี้บ้าง
ไปดูกันต่อดูกันต่อเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะ